ขออนุญาตเลือก CHG มาเป็นหุ้นเด่นนะครับประจำวันนี้เลยนะ2สิงหาคมนะครับเพราะว่า เราก็เชื่อว่าด้วยภาวะแบบนี้หุ้น Defensive น่าจะเคลื่อนไหวได้ดีแล้วก็โรงพยาบาลของบ้านเราเนี่ยก็เป็นกึ่ง Defensive กึ่ง Growth ด้วยนะเพราะอย่าง CHG ที่เราเลือกมาแนะนำเนี่ย
ครับ
เราก็เชื่อว่ากำไรไตรมาส2เนี่ยจะโตแกร่งเลย 17% year on year นะครับมาที่ประมาณ241ล้านเพราะว่ารายได้เนี่ยยังโตดีรายได้ยังโตได้
อืม
double digit นะ 11% year on year คือดีกว่า กลุ่มอื่นๆนะเยอะกลุ่มอื่นเนี่ยรายได้เห็นว่า
อืม
same store sale ก็ flat มั่งติดลบบ้างนะครับแต่โรงพยาบาลยังคงค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นพอรายได้ยังโตระดับเลเวล10กว่าเนี่ย
แฟลต
margin ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับจากเรื่องของ
ครับ
leverage แล้วก็เรื่องของโรงพยาบาลใหม่ๆที่เพิ่งเปิดมาเนี่ยขาดทุนลดลงนะครับครึ่งหลังเนี่ยจะยิ่งดีเลยเพราะว่าไตรมาส 3เป็น
อืม
high season นะครับ
ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของประกันสังคมที่แบบจะจ่ายเงินได้ไม่ครบอะไรต่างๆเนี่ยมันสะท้อนไปในราคาหุ้นไปเยอะแล้วที่ราคาหุ้นลงมาระดับ
อืม ครับ
20% เนี่ย
ครับ
มันเกินกว่าที่ impact ที่จะเห็นจากประเด็นตรงนี้อยู่แล้วประเด็นตรงนี้น่าจะ impact กำไรเนี่ยเต็มที่ก็อาจจะปีละ20ล้าน30ล้านซึ่งกำไร CHG ปีนี้เราคาดประมาณ 1,200 มันแค่ประมาณแบบ
1,200 ล้าน
เต็มที่ก็สัก 2-3% น่ะ
ไม่เยอะ
แต่ราคาหุ้นลงมา 20% มัน discount ไปเยอะแล้วก็เลย
ครับ
วันนี้ pick CHG มาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับราคาเป้าหมาย 3.60 บาท แล้วก็ตัวราคาหุ้นเองเมื่อวานนี้เนี่ยเริ่มเห็นการฟื้นตัวเห็นแรงซื้อที่เข้ามา ชัดเจนมากขึ้นนะถ้าเรา ดู volume เมื่อวานนี้ก็เป็น
อา
volume ที่สูงสุดในรอบหลายๆวันเลยนะครับระยะสั้นมีโอกาสลุ้นฟื้นขึ้นไปที่กรอบแนวต้านด้านบนประมาณ
ใช้ได้เลย
2.54 2.56 นะครับแล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยแนวหลักเรามองที่ประมาณ 2.7 นะครับก็วันนี้เลือก
อืม ครับ
CHG เป็นหุ้นเด่นนะเป็น top pick ของกลุ่มโรงพยาบาลเราด้วยนะครับ